สวัสดีค่ะ พีชชาแนลมาแล้วเย้นะคะ วันนี้พี่จะนั่งท่าไหนดีวะ นั่งท่านี้แล้วกัน วันนี้พี่จะนี่ไม่ได้มาบอกคาถาเรียกเงินเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราจะมาให้เคล็ดลับในการเอาชนะความกลัว สำหรับใครที่ อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์ หรืออยากจะลุกขึ้นมาสร้างตัวตน ในช่อง YouTube หรืออะไรต่างๆ เห็นคนอื่นทำแต่อยากจะทำแต่แบบว่า กลัวหรือไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะไลฟ์สดแต่ก็ไม่กล้า เราจะเอาชนะความกลัวได้อย่างไรที่มันอยู่ในใจเราทำให้เรากล้าออกที่จะมาทำ นะคะ อย่างตัว พี่นิดเองนะคะ ตอน เคยไหมมีความรู้สึกที่แบบว่า ถ้าหนูทำแล้วหนูจะล้มเหลวไหมทำแล้วหนูจะประสบความสำเร็จไหม ถ้ามีคำโมเมนต์นี้นะคะทุกคน มันก็จะมีโอกาสที่เราไม่กล้าทำแล้วก็กลัว แต่ลองคิดแบบนี้ค่ะ เหมือนพี่เนี่ยทำ ถ้าสมมุติว่าเราทำแล้ว เหมือน มันไม่โอเคก็ ไม่เป็นไร ขอแค่เราได้ทำขอแค่เราให้ได้เราได้ฝึกฝนอะ แต่ถ้าวันนี้เรา ต่อทำไปแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจเราต้องการ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อย เราก็ได้ฝึกฝนนะ ฝึกไปฝึกมา มันจะทำให้เราเก่งเอง ครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนโค้ชแบงค์บอกว่าอย่างเงี้ยนะคะ เข้าใจแล้ว เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้น ขอแค่เราได้เรามาทำ เหมือนทำสนุกสนุกเหมือนทำเล่นๆไปแล้วถึงเวลามันถึงเป้าหมายจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนคะสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะเข้ามาขายของออนไลน์ ไปเห็นคนนั้นคนนี้ชวนมาขายของออนไลน์แต่ไม่กล้าแต่กลัว เหมือน เราจงทิ้งความกลัวนั้นไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็เข้ามาฝึกฝน ต่อให้เราทำแล้ว มันอาจจะไม่ได้ดังใจเราหรอก แต่ก็ดีกว่าเราไม่ทำ ฝึกวันละหน่อยเหมือนพี่นิดเนี่ยทำคลิปอะปกติ โค้ชพี่นิดนะคะ ก็อาจจะแบบแค่แบบ โค้ชขายของ แต่เราก็ทำอย่างใหม่ที่มันจะทำให้แบบว่าเรามี passive income เราก็ทำเราก็มาเรียนรู้ เราก็แชร์ครูเข้ามาในเฟซเพราะว่าเราให้รู้ว่าเราเรียนกับครูไหนอะไรเงี้ย บวกกับที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ย เวลาเราโดนอะไรต่างๆมา เป็นการที่ปรับตัวเราด้วย ถ้าสมมติเขาติเรามาอย่างเงี้ย เราก็จะปรับ ถ้าสมมติว่าเราผิดเหมือนที่เขาว่า เราก็จะปรับ เหมือนให้เนี่ย ไม่หวังอะไรค่ะ ตั้งแต่ให้ความรู้เนี่ย ไม่คาดหวังว่า จริงๆนะ ขายของออนไลน์เหมือนกันค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าขายขายไป ไม่ได้หวังว่า วันเนี้ยสมมติว่าพี่นิดมีลูกศิษย์เนี่ย1 ล้านคนเนาะ <laughs> อะไม่ได้หวังว่าทุกคนจะมาทำกับพี่ทุกคนนะ แต่พี่มีเป้าหมายของพี่ว่า30คนเนี่ย คือเขาต้องเป็นตัวแทนพี่อะ มันต้องมี30คนนี้แหละ ที่จักรวาลส่งมาให้ แล้วเขารักเราจริงอะ เขาเชื่อในสิ่งที่เขาเอาสิ่งที่เราให้ไปอะ แล้วเขาเอาไปทำอะ แล้วชีวิตเขาดีขึ้น เขาเลิกกลัว จากที่เขาไม่เหมือนพี่นิดมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ขอพูดเลยนะ น้องคนหนึ่งอะ รู้จักกัน เขาก็เป็นเพื่อนในเฟซนี่แหละค่ะ เขาไม่เคยขายของออนไลน์เลยค่ะนะคะ แล้วพี่ก็ชวนแนะนำให้น้องลองขายดู แล้วเขาไปขายแบรนด์นึงแล้วเขาขายแล้วได้เงินจริงๆ เอาไปเอามาพัฒนาเขามาเจอตัวใหม่ ที่เขาไม่ต้องลงทุนเยอะเขาแค่ฟรีออเดอร์ แล้วเขาก็โพสต์ขายเขาก็ได้เงิน พี่ก็ชวนกันพูดว่าต้องแบ่งเงินเก็บนะ เพื่ออนาคตเราเขาก็ทำเราคนที่เราเป็นรุ่นพี่อะภูมิใจอะไร ภูมิแต่ก่อนเราเป็นคนหนึ่งแบบมีความไม่มั่นใจว่าเอ้ยเราทำแล้วอะ มันจะโอเคไหมแต่ทุกวันนี้เรามั่นใจในตัวเองละเราไปดูโค้ชใหม่ โค้ชอะไรนะคุณนิดหน่อยบอกว่า เนี่ย ถ้าวันนี้ลองมองดูว่าเราเคยทำอะไรให้ใครแล้วเขาชอบ แล้วเขาเหมือนเราเหมือนขายของออนไลน์อย่างนี้แหละ เราขายของแล้วแก้ปัญหาให้คนได้เยอะมาก เกี่ยวกับสินค้านั้นๆ แล้วคนเขาก็รักเขาก็มาขอบคุณเรา เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาทางเนี้ยมันถูกทางแล้วนะ เหมือนเราสามารถ train ให้น้องเขาขายออนไลน์เป็นอะแค่นี้คือความภูมิใจของการเป็นโค้ชแล้วอะของการเป็นรุ่นพี่อะที่เคยขายของออนไลน์มาก่อนแล้วให้น้องๆคนหนึ่งที่เขามาเจอเราแล้วเขามีชีวิตดีขึ้น แค่นั้นแหละ เราก็ภูมิใจแล้ว เขาขายของออนไลน์เป็นเขาหาเงินเป็นจากโลกออนไลน์ ต่อไปนี้รายได้มันจะเข้าหาเขาเยอะมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับพี่นิดมีลูกค้าใช่ไหมเหมือนเขาที่แบบอาจจะเจอปัญหาอะไรมามากๆมากมาย แล้วเขามาเจอเราเขามาเรียนรู้ในสิ่งที่เราส่งต่อให้เขา เขาก็มีความสุขเขาก็โชคดีเขาก็ถูกหวย ได้เงินเยอะแยะมากมาย เหมือนกับตัวพี่นิดเวลาไปเรียนรู้อะ เออ เราก็รู้ เราจงเชื่อเลยนะพี่คนที่เรื่องว่าจักรวาลเอาคืนอะ พี่นิดค่ะนะคะ เหมือนเราขายของออนไลน์มาเยอะ เราไม่ได้วางแผนในเรื่องการเงิน พอถึงเวลา มันก็คืนสู่ธรรมชาติ นี่แหละนะคะ สิ่งหนึ่งนอกจากเราหาเงินได้แล้วทุกคน นอกจากเราทิ้งความกลัวไปแล้ว เราต้องเรียนรู้ในการบริหารเงินด้วย สมมติว่าเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม พอพูดไปแล้วแบบมันมีความรู้ที่จะให้ทุกคนเยอะมากเลยอะที่มาติดตามพี่นิดอะ แต่ว่าพี่นิดใส่ไว้แล้ว ความรู้เกี่ยวกับการบริหารเงิน พี่ไปเรียนรู้แล้วก็ทำคลิปลงในช่องพี่เรียบร้อย แล้วก็เลื่อนไปส่องดูได้ค่ะทุกคน ถ้าสำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเงินค่ะนะคะ เริ่มบริหารตั้งแต่วันนี้ค่ะนะ6ซิกจาทุกคนไปหาดูได้ ถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องทั้ง6ด้านของชีวิตค่ะ อันไหนหรือเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นี่แหละ พี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการขายของออนไลน์ขายยังไงให้คุณขายดี ขายได้ตลอดไป แล้วทำให้คุณมีชีวิตดีขึ้นดีขึ้น ถ้าวันนี้ลูกศิษย์พี่นิดนะคะหรือน้องๆที่มาเจอพี่นิดแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น แค่นั้นก็พี่ก็ดีใจแล้วค่ะนะคะ เท่ากับตัวเราเองก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ช่องเราก็จะเติบโตมากขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดแชร์ให้ค่ะนะคะ ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันให้จบนะคะ จะได้รักกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ